สวัสดีครับทุกคนครับ ช่องปลาเขตร้อนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่ครับ เกาะล้านเป็ดล้านไก่นี่คือเป็นแหล่งดำน้ำในจังหวัดชุมพรครับ เป็นเกาะอยู่สองเกาะที่อยู่ใกล้ๆกัน ทำไมเขาถึงเรียกล้านเป็ดกับล้านไก่ล่ะครับ เพราะว่าเขาคิดว่านกนางนวลที่มาอาศัยเป็นเป็ดกับไก่ แล้วมีจำนวนมากเป็นล้านเลยครับ เขาเลยเรียกเกาะล้านเป็ดล้านไก่ แต่อีกตำนานหนึ่งเกาะล้านเป็ดล้านไก่ก็คือมีเรือประมงที่ขนเป็ดกับขนไก่ มาแล้วมาล่มแถวนี้ เจ้าเป็ดก็ว่ายไปเกาะหนึ่ง เจ้าไก่ก็ว่ายไปเกาะหนึ่ง ก็เนี่ยครับที่มามันมีสองตำนานครับที่ผมได้ยินมา ไม่ต้องพูดถึงเป็ดไก่แล้วครับ ก็มาดูปลากันดีกว่าครับ ปลาแรกที่เราเจอนี่ครับก็คือเจ้าปลาสลิดหินนะครับ เขียวครับ นี่ครับ เป็นฝูงเลยครับ เขาก็ว่ายอยู่ในมันเนินของกองหินนะครับ จากนั้นเราก็เห็นปลา ผีเสื้อโนรีคีบยาวครับ แม่ ว่ายหลบไปแล้ว2ตัวครับ คือก็ไม่ได้เน้นอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ว่ายตามคณะไปนะครับ จะเห็นเลเซอร์ของผู้นำกลุ่มครับ คือครูพินิจครับแกจะมีเลเซอร์สีเขียวอยู่ครับ เฟี้ยวฟ้าวมาก จากนั้นมาดูตรงนี้ครับ แม่ เจ้าปลาตัวนี้หลบไปแล้วครับ เจ้า Black Tip นะครับ grouper นะครับ หรือว่าเจ้าหางดำ แต่หางไม่ดำนะครับ ดูตัวตอนเล็กๆมันจะแดงนะครับ ตอนโตเนี่ยครับ มันก็จะ เป็นสีขาวนะครับ แหม มันก็ไม่ได้แดงอย่างที่คิดเลยครับ น่ารักมากเลย กระปังหาที่นี่นะครับเป็นต้นไม้เลยครับ อยู่ขึ้นปนกับแส้ทะเลนะครับ ก็ไม่ได้หนาแน่นแบบ ฝั่งอันดามันนะครับเป็นก้านขึ้นไปแบบต้นไม้เลยครับ เจ้าแส้ทะเลหรือกระปังหาตรงนี้มีสีขาวด้วยครับแหม สวยมากเลยเป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองครับ เนี่ยน้องอุ้มก็โชว์ให้ดูครับว่าตรงนี้มีกระปังหาสีเหลืองกับสีขาวอยู่ครับ เราไปดูซูมใกล้ๆกันนะครับว่ามันมีอะไรเกาะอยู่ บางทีก็จะมีม้าน้ำหรือปลาเล็กๆอาศัยอยู่พวกปลาบู่อะไรเงี้ยครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นกิ่งก้างเหมือนกิ่งต้นไม้เก่านะครับ ซึ่งมันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับไม่ได้มีสีสันแบบฝั่งอันดามันนะครับ ก็มีเจ้าปลาสลิดหินหางผิวนะครับว่าย ลงมาอยู่นะครับ ตรงพื้นก็ จะมีพวกปะการังครับ เจ้าฝูงนี้ก็คือเจ้าปลาข้างเหลืองนะครับว่ายโฉบเราไป นะครับ ว่ายหากินแพลงก์ตอนครับน้ำวันนี้ไม่ได้ใสนะครับ ไกลๆนั่นคือเจ้าปลากระพงครับ น่ารักมาก เราก็ฟังเสียงกระดิ่งของครูพินิจนะครับเพื่อจะดำน้ำตามแกไปนะครับ นี่ครับฝูงเจ้าปลาสลิดหินหางเหลืองนะครับ Golden Tail นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็ เป็น ปลาในกลุ่มของปลา clownfish นะครับหรือปลาการ์ตูนนะครับเจ้านี่ก็คือเจ้า pink anemonefissh นะครับ ที่เรียก เจ้า pink นะครับก็เพราะตัวเขาสีชมพูนี่ครับ ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลฐานม่วงครับ จะอาศัยอยู่ในฝั่งอ่าวไทยนะครับเนี่ยครับ ภาษาไทยก็จะเรียกปลาการ์ตูนอินเดียแดงนะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษเรียกเจ้า pink anemonefissh นะครับ มันก็แตกต่างจากฝั่งอันดามันนะครับเจ้าฝั่งอันดามันนี่ก็คือเป็นปลาการ์ตูน อินเดียแดงอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลย นะครับบางคนคิดว่าเป็นแบบเดียวกันนะครับ จะฝั่งเจ้าพิงค์นะครับมันจะมี ที่คาดหน้านะครับคล้ายๆอินเดียแดงครับ นี่ครับดูครับ ด้านข้างของเจ้าพิงค์เนี่ยมีคาดหน้า แต่เจ้าฝั่งอันดามันก็คือ จะมีแต่คาดหลังนะครับ มันจะเรียกสกังครับ เป็น ปลาการ์ตูนสกังนะครับ นะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันครับ เจ้าตัวนู้นก็จะอยู่แค่อันดามันนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่อ่าวไทยนะครับ ที่ เห็นนะครับ เขาก็จะอาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลฐานม่วงครับ นอกจากฐานม่วงแล้วก็ ปลายหนามของมันก็ ยังมีความม่วงด้วยนะครับ นี่ครับ ความม่วงก็คือเป็นที่มาของ ชื่อของมันครับ ดอกไม้ทะเลฐานม่วง เขาจะคือฐานเขาจะม่วง แล้วก็ตรงปลาย เขาก็จะม่วงด้วยครับ ก็มีดอกไม้ทะเล ที่อาศัยอยู่ครับ ส่วนรอบๆก็จะมีปลาที่อาศัยอยู่ เจ้านี่ก็คือเจ้าปลา ดัมเซลหางเหลืองครับ จากนั้นเราก็มาดูที่กอใหญ่เลยครับ ทั้งก้อนเลยครับ ครับ เจ้าปลาตัวดำๆที่อาศัยอยู่ก็คือเจ้าปลาสลิดหิน3จุดครับ ในภาพก็คือตัวเล็กครับ มันก็เลยมีแค่2จุด แต่โตขึ้นนะครับ มันจุดมันจะหายไปแล้วครับ ตัวมันจะดำปีเลยครับ เห็นไหมครับ จุดมันจะเหลือจุดเล็กนิดเดียวครับ จางมาก นะครับ นี่คือตัวโตครับ มันมีเสียงด้วยนะครับ สังเกตเสียงนะครับ เนี่ยมันเสียงเป็นปลาที่สามารถส่งเสียงในน้ำได้ครับ นี่ครับ แล้วก็เจ้านี่ก็เจ้าปลาสลิดหินหางผิวครับ อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ นะครับ ได้ยินไหมครับ โอ้โห เสียงกืดกืดนี่คือเสียงที่ไล่เพื่อนนะครับ คือต้องสังเกตดีๆครับ เป็นปลาที่สามารถ ส่งเสียงได้เพื่อหวงถิ่นนะครับ กืดกืดนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ ดอกไม้ทะเลฐานม่วงก็จะเป็นที่อยู่สำหรับปลา การ์ตูนนะครับ แล้วก็เจ้าปลาเนี่ยครับ เสียงกืดกืดนะครับ เจ้าปลาโดมิโนนะครับ อ้าว เนี่ยครับมีนักฟรีไดฟ์ลงมาครับความลึกตรงนี้ก็ไม่ได้ลึกมากครับ 9-10 เมตร จนมีนักฟรีไดฟ์ลงมานะครับ ร้านเป็ดร้านไก่นี่ครับก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย เนี่ยครับดอกไม้ทะเลแล้วก็พวกปลาการ์ตูน เจ้า ปลาการ์ตูน อินเดียแดงนะครับเจ้า pink นะครับเจ้า pink anemone fish นะครับแล้วก็เนี่ยเจ้าสีดำๆเนี่ยครับ ก็คือเจ้า สลิดหิน3จุดนะครับซึ่งอยู่กันเป็นฝูงเป็นคอนโดครับ คือการอยู่อาศัยเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันนะครับเจ้าสลิดหิน3จุดเนี่ยก็เขาก็จะอยู่รอบๆดอกไม้ทะเลครับ เขาจะอยู่ตรงใต้หนวดเวลาเขานอนเขาก็จะอยู่ข้างใต้นะครับ แต่เจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างในเลย นะครับถือว่าใกล้ชิดมากครับ แต่ว่าเขาก็สามารถทนพิษได้นะครับ ประมาณหนึ่งแต่ไม่เหมือนปลาการ์ตูนนะครับ เจ้า pink anemone นะครับเขาก็จะทนพิษได้มากกว่าเจ้าปลาสลิดหิน3จุดครับ นะครับรวมฝูง นะครับแล้วเขาก็หากินแถวนี้นะครับวางไข่หากินตรงก้อนหินที่ใกล้ๆครับ คือดอกไม้ทะเลมีประโยชน์ตรงที่ป้องกันภัยได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังเขานะครับเขาอาจจะวันไหน เขาอาจจะกินในพวกนี้ก็ได้ครับ แต่เจ้าพวกนี้มันมีความเชี่ยวชาญอยู่ครับเพราะว่าเขาอาศัยมาตั้งแต่เด็กนะครับ เจ้าดอกไม้ทะเลตรงโคนมันที่เป็นสีม่วงครับ มันก็จะไม่มีพิษนะครับ บางทีฐานม่วงเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวบ้างสีเหลืองบ้างครับ แต่ว่าเป็นอนิโมเน่หรือว่าดอกไม้ทะเลพันธุ์เดียวกันนะครับ เจ้าปลาสลิดหิน3จุดเนี่ยครับเขาก็จะอาศัยรอบๆนะครับ และตัวที่สีอ่อนกว่าก็คือตัวเมียครับเขาจะวางไข่แล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่เลย ครับโหทั้งเกาะเนี่ยครับเป็นทุ่งดอกไม้ทะเลจริงๆครับ ซึ่งพิษมันร้ายแรงมากครับผมพยายามแบบนอนให้ใกล้ๆดอกไม้ทะเลมากที่สุดครับเพื่อจะมาถ่ายให้ใกล้ที่สุดนะครับ ก็โดนเหมือนกันนะครับ พยายามยึดแล้วครับก็โดนเหมือนกันนะ การมาดำน้ำที่นี่ก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิดนะครับถ้าเกิดว่าจะถ่าย ดอกไม้ทะเลครับนะครับผมพยายามหาที่ยึดเพื่อจะ หามุมกล้องดีๆนะครับนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับผิวไหวตามสายน้ำ จากนั้นก็หมดเวลาแล้วครับ เราอยู่ที่เกาะล้านไก่นะครับ ซึ่ง อากาศก็หมดแล้วครับ ผมก็ขึ้นแล้วครับ ต่อไปเราก็ขึ้นจากเกาะล้านไก่แล้วครับ ก็จะไปล้านเป็ดนะครับ จากร้านไก่มาก็ร้านเป็ดนะครับ อย่างที่บอกไปเกาะล้านไก่ไม่ได้มีไก่ล้านตัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเป็ดล้านตัวด้วยครับ มีแต่พวกปลานะครับ เป็นล้านล้านเลยนะครับ เจ้านี่ก็เจ้าปลาสลิดหินหางพิ้วนะครับ หางมันจะพิ้วสีขาวนะครับ อยู่รวมกันเป็นฝูงเลยครับ ตัวนี้ ก็อาศัยอยู่ตรงแนวหินนะครับ เราก็จะพยายามดูเลเซอร์ของครูพินิจนะครับ ตามเข้าไปครับ ปลาผีเสื้อที่เราเจอตรงไรนี้นะครับ สีเหลืองสลับขาวแล้วก็มีแต้มข้างหลังครีบหลังดำๆนี่ครับเป็นตาหลอกเขาก็คือ ปลาผีเสื้อจมูกยาวครับ นะครับอาศัยอยู่เป็นคู่เลยครับ ปลาผีเสื้อตัวนี้เป็นปลาผีเสื้อที่ตัวโปรดของผมเลยครับเพราะว่าการดำน้ำตั้งแต่แรกๆตอนเด็กๆเลยครับก็จะเจอตัวนี้ที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็จะอาศัยอยู่ตามแนวปะการังนะครับเมื่อเขาตัวเล็กเนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ตามปะการังเขากวางปะการังพุ่มเล็กๆครับ เวลาน้ำลดตอนเด็กผมก็จะไปจับมาเลี้ยงนะครับ ปรากฏว่าไม่รอดเลยครับ คือเขากินอาหารที่ยากมากครับยิ่งตัวเล็กเนี่ยเขาจะกิน พวกโพลิปของปะการังบางชนิดเท่านั้นนะครับ นั้นก็ตีขามาตรงนี้ครับ กลุ่มนักดำน้ำก็จับอะไรนะ นี่ครับ น้องเล็กของเราก็จับขึ้นมาก็คือเจ้าอวนนะครับ เจ้าอวนที่มาคุมกองหินแนวนี้ครับก็ คุมยาวประมาณ10 เมตรเลยนะครับเจ้าตะข่ายอวนเนี่ยครับ คือเราก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ลงมาเพื่อจัดเก็บนะครับก็เลย บางคนก็เก็บขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ คือไม่มีกรรไกรเนี่ยคือไม่ควรจะไปเก็บอวนนะครับเพราะว่าอวนจะไปดึงปะการังเนี่ยครับปะการัง สามารถทำร้ายปะการังได้ซ้ำซ้อนไปอีกนะครับ ตรงนั้นเราก็ปล่อยไว้นะครับไม่ได้ไปเก็บมันครับ นะครับแล้วก็จะมีสัตว์ทะเลที่ไปติดนะครับเจ้าปิงนะครับ ปลาที่นี่ก็เป็นฝูงครับเนี่ยครับเจ้าปลาสลิดเขียวครับเป็นฝูงเลย ครับเราก็เจอปลาไกลๆนะครับนี่ครับตัวขาวๆนะครับ เจ้า blacktip นะครับ grouper นะครับ มันหางไม่ดำเลยนะครับ แต่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเจ้า blacktip grouper ผมก็ยังงงอยู่ในชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับ ซึ่ง ตัวเล็กๆอ่ะตอนเล็กๆมันจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็ตอนโตมันก็ขาวครึ่งตัวเลยครับ แดงนิดเดียวครับ จากนั้นเราก็เจอปลาที่เราน่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นปลาตัวใหญ่มหึมาครับ คล้ายๆปลาค้างคาวเลยครับ แต่ไม่ใช่ครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ย้อนแสงขึ้นไปมันจะเป็น ปลาสินสมุทร6แถบครับ แม่ โอ้โห มันว่ายหนีเราไปเลยครับ หายากมากครับ เจ้าปลาสินสมุทรเนี่ยครับ ก็ได้เจอมันนะครับ เจ้าปลาสินสมุทร6แถบครับ ซึ่งเรามีภาพตอนเด็กๆให้ดูนะครับ ว่ากับตอนโตนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ซึ่งลายมันจะแตกต่างกับปลาสินสมุทรประเภทอื่นเลยครับ เจ้าตัวนี้เป็นคู่ครับ แน่ เดาออกไหมครับว่าเป็นปลาอะไร มันเป็นปลาผีเสื้อครับ ไม่ใช่ปลาสินสมุทร ข้อแตกต่างระหว่างปลาผีเสื้อกับสินสมุทรคือในด้านขนาดแล้วนะครับ ก็ยังมี ครีบตรงหนวดตรงเนี่ยครับ หนวดตรง ครีบทางด้านใต้ของมันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าปลาผีเสื้อเหลืองชุมพรครับ ซึ่งแตกต่างจากฝั่งอันดามันครับ เจ้าแรคคูนก็จะอยู่ฝั่งอันดามันส่วนใหญ่นะครับ เจ้าชุมพรก็จะเจอได้ที่ นะครับ เขตน่านน้ำในอ่าวไทยชุมพรครับ จากนั้นมาดูปลาผีเสื้ออีกพันหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ตรง ปะการังนะครับ เจ้าปลาผีเสื้อ8ขีดครับ 8ขีดนี่ไม่ใช่น้ำหนักมัน8ขีดนะครับ คือลายที่เขานับกันนะครับ มี8เส้นนะครับ เขาจึงเรียกปลาผีเสื้อ8ขีดครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเห็นบ่อยนะครับ ทั้งอ่าวไทยและอันดามันเลยครับ อยู่ทั้งสองฝั่งเลย ไม่เหมือนเจ้าปลาผีเสื้อชุมพรครับ ที่จะอยู่เฉพาะชุมพรอย่างเดียวนะครับ อ่าวไทยอย่างเดียวเลยครับ แล้วเราก็มาเจอเจ้านี่ครับ เจ้าปลาทรายครับแม่ เจ้าปลาทรายตัวนี้ก็น่ารักมากทีเดียวครับ ตอนเด็กๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเหมือนปลาทราย ตอนโตก็ลายก็จะไม่เหมือนแล้วครับ เจ้าปลาทรายตัวนี้ก็หน้าเขาจะขีดคาดนะครับ ตรงนี้ครับ และตัวเขาจะสีน้ำตาลแดงและหางสีขาวครับ เป็นกลุ่มปลาทรายครับ ซึ่งผมเข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่มปลากระพงครับ แหมเห็นเลเซอร์ของครูพินิจครับ ก็ตามกันไปเลยครับ เดี๋ยวจะหลงอีก เลเซอร์นี่ก็สุดยอดเลยครับ เหมือนยอดมนุษย์อะไรในใต้น้ำ อ้าว มาเจอตัวนี้ครับ โอ้โห ประทับใจมาก นะครับ ปลาสินสมุทรครับ แหมสังเกตได้นะครับ เขาจะมีครีบเป็นตะแกะหนวดออกมาตรงครีบ อกเขาครับ นะครับ คือข้อแตกต่างระหว่างปลาสิงสมุทรกับปลาผีเสื้อครับ เจ้าปลาสินสมุทรตัวนี้ก็คือปลา สินสมุทรวงฟ้าครับนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยครับ แล้วก็อันดามันด้วยแหละครับ โอ้โห แล้วตอนเด็กๆอะครับ ลายเขาจะอีกแบบหนึ่งเลยครับ เจ้าสินสมุทรวงฟ้านะครับ ซึ่งมาเปรียบเทียบครับ จะดูยากมากครับในตอนวัยเด็กนะครับ ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปลาทะเลจริงๆครับ ถึงจะได้รู้ว่า ความแตกต่างระหว่างลายของตอนเด็กๆเขาอะจะแตกต่างกับปลาสินสมุทรอีกประเภทหนึ่งเลยครับ ซึ่งเป็นปลาสินสมุทรที่ผมชอบมากครับตัวนี้ อยากเจอเลยครับ เวลาดำน้ำแต่ละที สำหรับการไปดำน้ำที่ร้านเป็ดร้านไก่วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศความสุขสันต์ในวันปีใหม่นะครับ ครับแก๊งดำน้ำแก๊งนี้ก็คือแต่งตัวเป็นซานตาคลอสเลยครับ อันนี้พี่ครูพินิจนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทีมงานที่พาไปดำน้ำที่ร้านเป็ดร้านไก่ ครั้งหน้านะครับ เราจะพาไปดำน้ำที่ไหนนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับ ช่อง ดำน้ำดูปลาปลาเขตร้อนของผมครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ กับภาพบรรยากาศ ใต้น้ำในวันคริสต์มาสนะครับที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ